นะครับเนื้อทองแดงรมดำและเนื้อทองแดงผิวไฟนะองค์นี้คือเนื้อทองแดงรมดำครับนะให้สังเกตง่ายๆครับรุ่นนี้นะดูไม่ยากครับ นะฮะ นะฮะรุ่นอนุสรณ์แปดสิบเก้าปีนะครับค้าขายดีรุ่นนี้หลวงปู่หลิวเน้นหลักเลยครับ เน้นเรื่องค้าขายดีครับ นะ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะฮะองค์นี้คือเนื้อทองแดงรมดำนะสวยมากนะครับดูสิครับผิวลุ้งๆเดิมๆนะครับถ้านิยมอ่าดูยังไงจะมีแบบนิยมกับไม่นิยมนิยมต้องต่อโค้ดนะต่อโค้ด run number ครับ ต่อโค้ด run number นะครับ นะสวยๆครับ บางท่านบอกผมมีแบบไม่ต่อโค้ดไม่ต่อโค้ดก็มีครับนะเคยเจอบ่อยเหมือนกันครับแต่ค่าความนิยมก็จะลดน้อยลงไปนะครับพี่ๆเต่าบินค้าขายดีได้รับความนิยมไหมได้รับความนิยมครับนะพ่อค้าแม่ขายนะครับผู้ที่ต้องการนะโชคลาภเมตตาค้าขายดีเห็นไหมครับ ท่านเน้นหลักเลยครับค้าขายดีองค์แรกนี่คือเนื้อทองแดงรมดำนะพิมพ์ใหญ่ครับใหญ่ผู้หญิงบูชาได้ไหมได้ครับไม่ผิดหรอกครับนะใส่ได้ครับนะดูครับความสูงนะครับห้าเซนนะครับ ห้าเซนนะครับความกว้างสามเซนกว่านะครับ เห็นไหมครับความกว้างสามเซนกว่าครับนะเป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่ครับ นะถือว่าเป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่เลยเต่าบินค้าขายดีครับองค์แรกเนื้อทองแดงรมดำองค์ที่สองเนื้อทองแดงผิวไฟครับเดิมๆครับนี่ครับ นะ นะบล็อกเดียวกันนะครับอย่าแยกบล็อกนะครับพี่ๆนะแค่แยกแค่ผิวพอครับ ทองแดงรมดำกับทองแดงผิวไฟแค่นั้นครับแยกง่ายครับนะฮะรุ่นอนุสรณ์นะครับแปดสิบเก้าปีนะครับอนุสรณ์แปดสิบเก้าปีสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเน้นหลักคือค้าขายดีครับ นะฮะ นี่ครับ รมดำไอ้ไม่ใช่รมดำนะฮะต่อโค้ด run number ครับนะฮะสวยๆครับพี่ๆครับ นะหลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะท่านอยากนะฮะให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับ นะมีโชคลาภเมตตาค้าขายดีครับนะสิ่งเนี้ยที่จะนำพาทุกท่านไปประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับถ้าบางคนนะครับประกอบธุรกิจค้าขายไม่ดีดีไหมครับก็ไม่ดีนะครับต้องเน้นค้าขายดีและรุ่นนี้มีชื่อพ่วงท้ายว่าเต่าบินนะครับเต่าบินค้าขายดีขณะทำการปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยนะฮะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หลิวได้นำขึ้นเครื่องบินนะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับ นะ ไปด้วยท่านก็เดินออกมาหน้าโบสถ์แล้วท่านก็อุทานว่าเออเต่ารุ่นนี้ดีนะค้าขายดีแถมยังบินได้ด้วยนะครับก็เลยเป็นคำพูดติดปากลูกศิษย์ลูกหามาว่าเต่าบินค้าขายดีครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับพี่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับนำพระเครื่องรุ่นต่างๆนะมาไลฟ์ให้ชมนะฮะบ่อยๆครับนะครับจะได้รู้ว่ารุ่นนู้นรุ่นนี้ของหลวงปู่หลิวเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับ นะฮะ นะโชคลาภเมตตาค้าขายดีครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกครับ นะฮะ นะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับพี่ๆสนใจเช่าบูชาก็ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับ แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยครับทุกองค์นะครับพระเครื่องทุกองค์รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ